มี FC ทางช่องครับ เพิ่นว่าเพิ่นถูกรางวัลที่ 1 ครับผมเนาะ 18 ล้านครับ นี่ครับ 059 ครับ 696 นะครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัสคนเดิมครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 18 ตุลาคม 2568 ครับ มื้อนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน FC ทางช่องครับผมเนาะ เป็นของสูตรเดินดี เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 นะครับ ก่อนอื่นครับผมเนาะ ขอแสดงความดีใจกับ FC ทางช่องครับผม เพิ่นว่าเพิ่นถูกลอตเตอรี่ 18 ล้านนะครับ ถูก 3 ใบนะครับ นี่ครับ ถูก 3 ใบครับ 18 ล้านนะครับ โอ้โห ครับผมเนาะ ถ้าผมถูกแบบนี้ก็ดีใจมากครับผมเนาะ ตั้งแต่เกิดมาครับผมเนาะ ผมไม่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 รางวัลที่ 2 รางวัลที่ 3 รางวัลที่ 4 รางวัลที่ 5 ครับผมเนาะ ไม่เคยถูกนะครับ ไม่เคยถูก เสียดายมากครับผมเนาะ แต่ว่าก็ขอแสดงความยินดีกับ FC ทางช่องครับผมเนาะ เพิ่นถูก 18 ล้านครับผมเนาะ ถูก 18 ล้านครับ นี่ครับ มาครับผมเนาะ เดี๋ยวผมพา FC ทางช่องครับผมมาดูสูตรเดินดี เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ดีกว่าครับ สูตรเดินดี งวดที่แล้วได้ 1 2 3 ครับ มาที่ 1 นะครับ เลขออกล่างครับ 6 1 ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว 6 กับ 5 มาที่ 6 ครับ บนออก 696 ล่างออก 61 ครับ 6 มาทั้งบนทั้งล่างครับ ต่อมาครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ครับ ก็ได้ 5 กับ 6 ครับ 6 มาทั้งบนทั้งล่างครับ บนออกครับ 696 ล่างออก 61 ครับ นี่ครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวนี่ FC ทางช่องขอมาเยอะมากครับผมเนาะ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับผมเนาะ สังเกตเบิ่งครับผม ปี 68 นี่ครับผมเนาะ ผิดไม่เกิน 3 ครั้งนะครับ ปี 68 นะครับผมเนาะ ผิดไม่เกิน 3 ครั้งนะครับ ก็ถือว่าน่าติดตามมากครับผมเนาะ ของเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว มา เน้นย้ำกับ FC ทางช่อง พหัสคนเดิมก่อนดีกว่าครับ ของแม่สระบุรีนะครับ งวดนี้แม่ให้มาครับบนครับ เด่นที่2รอง0ครับ หลักหน่วยบนครับ2 7 8ครับบนครับจับคู่ให้2คู่ครับมี32แล้วก็30ครับล่างเด่นที่5ครับ เลขติดล่างครับ7890ครับ ล่างให้มา2คู่ครับ59 50ครับ59 50นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ คลิปนี้อาจจะเสียงแหบเสียงแหงแน่เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายครับผมรู้สึกว่าเจ็บคอครับ นี่ครับ โอเคครับผมเนาะมาดูสูตรเดินดี เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวเลขวิ่งลูกสาวปู่38ดีกว่าครับ สูตรเดินดี เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว เลขวิ่งลูกสาวปู่38ครับ เน้นย้ำกับ FC ทางช่องครับผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับนอกจาก YouTube นะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมเฟซปลอมเด้อครับผมเนาะเพราะว่าเพจปลอมเฟซปลอมเยอะมากครับ แล้วก็กลุ่มปลอมนะครับกลุ่มปลอมก็เยอะมากครับ มาครับสูตรเดินดีครับ สูตรเดินดี เลขออกครับ บนครับออกที่696ครับ เอา6ครับผมเนาะหลักหน่วยบนครับบวกที่3คงที่ครับ6บวก3เท่ากับ9ครับนับไปครับ901ครับ901นะครับ ต่อมาครับมาดู เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวดีกว่าครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวอยู่ไหนเอ่ยเนาะ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว โอเคครับ นี่ครับ <coughs> เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวงวดนี้ให้มา4กับ6นะครับ4กับ6ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวให้มาครับ 4 กับ 6 นะครับ 4 กับ 6 ครับ นี่ครับ 4 กับ 6 นะครับ ต่อมาครับ ต่อมา เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 นะครับ บนเลขออก 696 ล่างออกที่ 61 ครับ นี่ครับ บนออก 696 ล่างออก 61 ครับ มาครับ เอาหลักหน่วยบนมาบวกหลักสิบล่างครับ 6 บวก 6 เท่ากับ 12 ครับ ได้ 2 ครับ นับไปครับ ได้ 3 นะครับ 2 กับ 3 นะครับ สูตรเดินดีเลขวิ่งคนภูน้ำหนาว เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 มาแล้วครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งคนภูน้ำหนาวนะครับ แม่นมากครับผมเนาะ นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับ สูตรเดินดีครับ 1 2 3 มาที่ 1 ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาว 6 กับ 5 ครับ มาที่ 6 บนล่างครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 ครับ 5 กับ 6 ครับ 6 มาทั้งบนทั้งล่างครับ งวดนี้ครับ งวดนี้ สูตรเดินดี 901 ครับ นี่ครับ เลขวิ่งคนภูน้ำหนาวครับ 4 กับ 6 ครับ เลขวิ่งลูกสาวปู่ 38 2 กับ 3 ครับ ลงวันที่ 1/11/68 ครับ อ่ะ โอเคครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม กะสุดท้ายนี้ครับ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์นะครับ คลิปนี้ สวัสดีครับ